หลายคนบอกว่า ฟ้าหลังฝนงดงาม ชีวิตมีมุมงดงามเสมอ แม้ในยามที่สายฝน โปรยมาทั้งวัน เช้านี้หลังเช็คเอาท์พวกเราใช้บริการรถ shuttle bus ของโรงแรม เดินทางเอากระเป๋ามาฝากที่สนามบิน ตามแผนเดินทางวันนี้พวกเราจะไปเที่ยวในเมืองคุนหมิง ก่อนมาขึ้นเครื่องเที่ยวดึกกลับกรุงเทพ ตั้งแต่เมื่อคืนที่เครื่องลงแตะพื้นที่เมืองคุนหมิง รู้สึกเหมือนถูกพรากความ slow life ไป ผู้คนพลุกพล่านและเร่งรีบ พวกเราก็เช่นกัน ดูจากเมฆครึ้มบนท้องฟ้าคาดว่าพวกเราคงต้องบอกลาทริปนี้ ด้วยสายฝนที่เมืองคุนหมิงแน่ๆ คุนหมิงเป็นเมืองหลวงของมณฑลยูนนาน ที่ได้รับการขนานนามว่านครแห่งฤดูใบไม้ผลิ นั่นคงหมายความว่าไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็จะได้เห็นใบไม้ ดอกไม้หลากสีสันสดใสสวยงาม และคงเป็นเมืองที่มีอากาศดี เย็นสบายตลอดปี น่าอิจฉาผู้คนที่นี่นะ คุนหมิงมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 2,400 ปี เคยเป็นประตูสู่เส้นทางสายไหม เส้นทางการค้าโบราณที่มีชื่อเสียงมายาวนานจวบจนวันนี้ คุนหมิงยังเป็นศูนย์กลางทั้งทางการเมือง เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมของมณฑลยูนนาน รวมถึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีนอีกด้วย แต่ช่วงเวลาของพวกเราที่คุนหมิงไม่ลงตัวเอาซะเลย ฝนตกตั้งแต่ออกจากสนามบิน แผนเที่ยวที่วางไว้ในวันนี้คงต้องพับปิดไปก่อน ฝนหยุดเมื่อไหร่ ก็เดินเล่นถ่ายรูปเท่าที่เห็นก็แล้วกัน แล้วฝนก็หยุด การเดินเท้าของพวกเราก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง จากย่านช้อปปิ้งที่ถนนอู้หัว พวกเราเดินตามถนนไปจินบิสแควร์ การได้ออกเดินทางจากชีวิตประจำวันบ้าง คือการเติมเต็มประสบการณ์ความรู้สึกดีใหม่ๆ การได้เห็นวิถีชีวิตผู้คนเห็นธรรมชาติ เห็นเมือง เห็นวัฒนธรรม เห็นประวัติศาสตร์ผ่านกาลเวลา จะช่วยสร้างความทรงจำในโมเมนต์แห่งชีวิต และจะช่วยทำให้เรารักคนรอบข้างและตัวเองได้มากขึ้น ความงามแห่งสรรพสิ่งตราตรึงอยู่ในจิตใจ ซึ่งไตร่ตรองมองเห็น สิ่งที่ควรค่าให้ความหมายในชีวิตมิใช่จำนวนครั้งที่เราหายใจ หากแต่เป็นช่วงเวลาสำคัญที่ทำให้หัวใจของเรานั้นได้เต้นแรง และนี่คือช่วงเวลาของพวกเราในยูนนาน ขอบคุณช่วงเวลาแห่งความทรงจำในฤดูหนาวปลายปีที่ต้าหลี่ ลี่เจียง แชงกรีล่า และคุนหมิง
说的这是。
เดินเล่นถ่ายรูปได้ไม่นานฝนก็ตกลงมาอีกแล้ว และคงไม่มีทีท่าจะหยุด พวกเราเปียกชื้นไปทั้งตัว เลยรีบขึ้นรถบัสออกจากเมืองไปนั่งพักให้ตัวแห้งที่สนามบินดีกว่า หากได้ค้นพบสถานที่ซึ่งงดงาม และทำให้ใจมีความสุข แม้ต้องถึงคราวจากลา ความสุขและความงดงามนั้นก็จะติดตามตัวเราไปด้วย แล้วเจอกันใหม่นะ ยูนนาน เมืองจีน